D-Max 2.5 EX Platinum ปี 2009 คันนี้นะบอกเลยนะว่าผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใครกำลังมองหาตู้ทึบขนของใช้งานนะแนะนำคันนี้เลยจ้ะมาสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านลุงป้านะอาทุกสุผู้สุคนด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้น้องดาวมาพร้อมกับรถเข้าใหม่ใหม่จริงใหม่มากเช็ดยังไม่เสร็จกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคันนี้บอกเลยนะว่าผ่อนเพียง 5,000 บาทตลอดอายุสัญญากันไปเลยจ้ะมาดูใกล้ๆมาดูความสวยความงามของเขากันก่อนดีกว่านะคะระหว่างรถกับเซลล์นะคะก็บอกเลยว่าเซลล์สวยกว่าแน่นอนค่ะ นะจ๊ะ เล่นเองขำเองนะมาดูไฟกันดีกว่านะคันนี้บอกเลยนะว่าเป็นเนาะ หน้าตัดของเรานั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่าตาไฟของเขานะรถปี 2009 แต่ว่าตาไฟของเขาไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองกันเลยจ้ะถือว่าได้ว่าเจ้าของเก่าดูแลมากๆและที่สำคัญแค่นี้มาพร้อมกับตู้ทึบขนาดนะคะ 2.1 เมตรกันเลยนะพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยค่ะคันนี้เนาะได้สีขาวด้วยได้คันพร้อมใช้งานด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าขายตามนี้สภาพนี้นะคะใครจองกับน้องดาวในคลิปนี้น้องดาวแถมเบาะให้2 อัน ขายสภาพนี้นะถ้าใครไม่ได้จองกับน้องดาวนะคะก็เสียใจด้วยนะคะน้องดาวไม่แถมเบาะให้นะจ๊ะและที่สำคัญคันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยย้ำกันอีกทีว่าคันนี้รถเข้าใหม่นะจ๊ะใหม่จริงใหม่จังน้องดาวอยู่ที่จุดล้างของโชว์รูมของเรานะจ๊ะมาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นล้อกระทะเนาะได้เป็นล้อกระทะผ่านะคะยางมิชลิน XCD2 ปี 2021 กันเลยนะคะสำหรับยางคันนี้นะบอกเลยว่ายางไม่ได้บรรทุกมาไม่ได้วิ่งมานะคะน้องดาวจัดให้ใหม่ใส่ให้ใหม่แน่นอนจ้า ตู้ทึบนะคะเป็นตู้ทึบติดกับรถมาเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าใครไม่ซีเรียสเรื่องตู้ทึบน้องดาวแนะนำคันนี้สุดๆไปเลยเนาะเพราะว่าผ่อนเบาๆขายเบาๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สูง พร้อมใช้งานนะตู้ทึบคันนี้ด้วยนะ มาดูภายในกันนะจ๊ะขออนุญาตนะคะไม่ขึ้นไปนั่งนะจ๊ะเพราะว่าคันนี้นะย้ำกันอีกทีว่าน้องดาวไม่แถมอ๋อเบาะมาแล้ว แถมก็ได้แถมก็ได้คันนี้ อ่ะ ซื้อคันนี้แถมเบาะให้ละกันนะจ๊ะแถมเบาะให้เลยนี่เห็นไหมน้องดาวจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วเห็นไหมใส่ ตู้เนาะตู้ 2.1 เมตรจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยยังไม่พอนะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันยังไม่พอน้องดาวแถมเบาะให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังกันเลยจ้า ใส่เสร็จหรือยังคะ ใส่ยังไม่เสร็จนะคะ ใส่เสร็จหรือยังคะอ๋อบอกว่าไม่ใส่ตั้งไว้อย่างนั้นนะคะโอเคได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆจุดล้างค่ะ นะคะเห็นไหมย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับโปรโมชั่นคันนี้เนาะ Isuzu DMAX 2.5 EX Platinum ปี 2009 คันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวสิจะให้ดูเลขมาอย่างไรเขายังใส่ตู้ไม่เสร็จเลยใส่อันนี้ไม่เสร็จเลย นะคะรอนิดนึงตอนนี้นะคะช่างกำลังใส่ เบาะเนาะ นะคะ คันนี้นะคะยังไม่พอนะบอกเลยว่าแถมให้ด้วยเนาะอุปกรณ์ออกกำลังกายนะขณะขับรถเผื่อใครว่างๆขับรถไปเบื่อๆกำลังจะหลับนะคะหมุนไปได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าอันนี้ก็เพิ่มกำลังแรงมือให้เราด้วยนะจ๊ะใส่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูเลขไมล์นิดนึงแล้วกันเนาะคันนี้นะคะอ่ะ เลขไมล์คันนี้นะรถปี 2009 นะเลขไมล์อยู่ที่ 353,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะย้ำกันอีกทีว่ารถปี 2009 นะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลขไมล์ 353,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะมาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมา นี่ บอกเลยคันนี้นะสภาพห้องเครื่องเดิมๆเลยฝากระโปรงเดิมๆนะคะสติกเกอร์บนฝากระโปรงมีครบทุกจุดนะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมเลยนะคะคันหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่ 11 ปีที่ผ่านมานะจ๊ะ ครอบเครื่องเหมือนเดิมเลยนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เนาะ DDI Turbo Intercooler ของเรานั่นเองจ้ะ Isuzu DMAX 2.5 EX Platinum ปี 2009 คันนี้ย้ำกันอีกทีว่าผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะของเหลวในเครื่องดูแลให้หมดทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าออกไปก็พร้อมใช้งานนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตู้ทึบน้องดาวก็จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเอาออกไปก็วิ่งงานได้เลยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวกันเลยค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับ Isuzu DMAX 2.5 EX Platinum ปี 2009 คันนี้นะคะบอกเลยว่าผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ ใครสะดวกตัดสดนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นนะคะสนใจรีบโทรมาจองก่อนใครเลยนะที่เบอร์ 097-423-6556 ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะ 097-4236556 จ้า วันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Isuzu DMAX 2.5 EX Platinum คันนี้นะคะรถปี 2009 จ้ะ สะดวกตัดสดราคาอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ วันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีค่ะ